อืม อ่าฉาก love scene เล็กน้อยนะฮะ <laughs> โอเค
เฮ้ยทางนี้
โอเค ลูอิสมาช่วยแล้ว
เอ้ยดูเหมือนน่าจะเจอตัวซินยอริต้าแล้วนี่
และเซนยอริต้าคนนั้นมีชื่อว่า Ashley แล้วนายล่ะ
ผมชื่อลุยส์ หนุ่มเจ้าเสน่ห์
ดี ทุกคนต่างรู้ชื่อกันแล้วงั้นเข้าเรื่องกันเลย แกเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่
เอาละ ยิง เรียบร้อย สวัสดีเราสาวกผีชีวะทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Resident Evil สี่ Remake ม็อดพากย์ไทยใน part ที่ ห้า แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นในเรื่องกันต่อนะครับผมผมมีอะไรจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมได้ทำการเริ่มเล่นใหม่นะครับผมเนื่องจากว่าผมไป ลืมชิ้นส่วนของไอ้เจ้าเฮกซากอนชิ้นที่สองนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถย้อนกลับไปได้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มเล่นใหม่นะครับผมซึ่งผมก็มีคลิปแก้ตัวนะครับก็ไปดูกันเลยครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาเริ่มใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้เจ้าเฮกซากอน อัน บี เนาะมันอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อัน บี มันอยู่ตรงนี้ฮะ เออหาตั้งนานว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้บ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวไปตรงแท่นกันเลยนะครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่แท่งเฮกซากอนแล้วนะครับผมนี่ก็ใส่ไปเลยนี่ โอเคมาแก้มือให้แล้วนะครับทุกคน เอาละเดี๋ยว เนี่ย โอเคแล้วก็มาด้านบนฮะ easy มากสำหรับ puzzle นี้ โอเคแล้วก็ได้ตามแมวมาแล้วโอเคมาแก้มือให้แล้วนะครับทุกคนอิอิอ่านั่นนะครับคุณผู้ชมผมก็ไปแก้ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละ ก็ไปต่อกับเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม บอกเลยว่าอันนี้คือเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับผม แต่ผมก็เล่นไปจนถึงในเรื่องของน้อง Ashley แล้ว โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ
เราจะทำยังไงกันดี
พ่อคุณเชื่อใจผม ผมก็อยากให้คุณเชื่อใจผมด้วยและทำตามที่ผมบอกทุกอย่าง ผมจะพาคุณกลับบ้านเอง
โอเค โอเคลีออน
โอ้มากันแล้ว
เอาละ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอเค
นี่อะไรเนี่ย โทรศัพท์โอ้โหรุ่นฝาพับ มาม่าทอดนะฮะ
ถามจริง ฉันเพิ่งซื้อมาเองนะเนี่ย
แหมบ้านเธอออกจะรวยลูกสาวประธานาธิบดีเลยนะแค่นี้สบายอยู่แล้ว
เอาบันไดลงมาให้ผมที
ฉันเหรอ อืม โอเค
อืมไป เลยน้องแอชลีย์ ของให้หน่อยนะ เอ้ thank you มากจ้าสาวน้อย
ทำไงดีที่นี่ไม่มีทางออก
โอ้ มีทางออกเหรอแป๊บนึงนะฟาร์มของก่อน เอ่อหัวระเบิดแบบเกาะติด ตายแล้วไม่มี เอ่อ ส่งมาเลย ผมว่าผมขายไอ้นี่ทิ้งดีกว่าเนี่ย ไม่ได้ใช้ ดีน้องหนู ฆ่าได้ไหมเนี่ยไม่ฆ่าดีกว่าไป เอออืม โอเคอันนี้คือ เหรียญทองนะฮะแต่ถ้าเกิดใครเล่นครั้งแรกอ่ะมันจะเป็นเอ่อ skin เอาไว้ใส่กับน้องแอชลีย์นะฮะเป็นแว่นตานะครับผม โอเคไม่เป็นไรได้เหรียญทองก็ไม่เป็นไรนะโอเค ไปกันเลย เอาละ ไปรอลงไปก่อน
ฉันไม่ไหว
ไม่ต้องห่วงผมรับคุณเอง
ไม่ต้องห่วง เราคนนี้ไว้ใจได้อยู่แล้ว ไม่กลัวนะน้องแอชลีย์ ผมชอบแอชลีย์เวอร์ชันรีเมคมากเลยเนี่ยโคตรน่ารักเลย
นี่ เชื่อใจผมสิ
ไว้ใจเราคนนี้ไว้ใจได้ นะ อืม อ่าฉาก love scene เล็กน้อยนะฮะ <laughs> เอ๊ะ
ขอบคุณนะ
โอเคระเบิดแฟลช เฮ้ย นี่ฮะผมไปเล่นนอกรอบมาถ้า part ที่แล้วนี่ระเบิดไม่มีเลยนะอันนี้ผมไปเริ่มเล่นใหม่มาผมก็เลยไปเก็บระเบิดไว้นะฮะ โอเคระเบิดแฟลชไม่เป็นไร ลงไปไปกันเลยกันดีกว่านะฮะอืม เป็นพันอีกแล้ว
รุสผมได้ตัวเบบี้อีเกิลแล้ว
รับทราบ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอไม่เป็นไร
เยี่ยมมากคอนโดวัน ฉันจะส่งฮอไปรับให้เร็วที่สุด ส่งพิกัดจุดรับตัวไปให้แล้ว รีบไปที่นั่น และอย่าให้เบบี้อีเกิลเป็นอะไรเด็ดขาด
รับทราบ
รีบหน่อยละสภาพอากาศเริ่มแย่ลงแล้ว บรูซเลิกกัน
โอเค ก้าวสง่างาม โอเคต้องไปตรงนู้นครับของอะไรได้ไหมเนี่ย เอาลูกซองก่อนเลย
อย่างที่บอกมันอันตราย คุณต้องอยู่ใกล้ผมไว้
โอเค
ไป ที่เหลือเอาไม่ได้ไม่เป็นไรฮะของเยอะ ไปเฮ้ย อ่ะมันขึ้น โอเค ไป โอ้ย เอาละ เอ๊ะคืออะไร อ๋อที่เดิมนี่นะ นี่ไม่ไปใกล้ เอส ย่อไว้ ไปก็ stealth นะฮะ กด control น่ะมันจะเป็นการแบบว่าอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆไว้
ถอยไป
โอเค ฉันจะไปหลบข้างหลังนะ
โอเค แล้วก็เบอร์เบอร์ห้าฮะ อ๋อระเบิด
มาหลบหลังผมเร็ว
ไม่นะ คนพวกนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย
อืม ไป อันนี้ไว้ยิงเลย
ครั้งหน้าเตือนฉันหน่อยนะ
เร็วมาเร็วมาเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้ มากันเลยมากันเลยมากันเลยอืม เอ๊ะ เอาละที่เหลือ มากันให้หมด มากันให้หมด ไม่แตกวะ เออนะเอ้ยไม่แตกสักทีเอ้ย เอาสิทธิ์ด้วย ยิงให้มันปรสิตให้หมด
ไอ้พวกเวรตะไลเอ้ย มีอีกไหม
ดีไหม มากันให้หมดเลย เอ๊ะ อืมยิงเล็งที่หัวไว้ อุ้ยไม่โดนเว้ย โอ้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฮ้ยอุ้ยแอสลี่มานี่ อืม โอเค บัตรไม่มีโอเคมีอยู่มีอยู่แต่ต้องไอ้นี่ก่อน
ให้ฉันได้พักสักที
เอาละ ทีนี้ละแฟลต เอากันไหม อ่ะ
ฉันมีของมาให้
เรียบร้อยครับ เตียง เอ๊ะ reload เรียบร้อย โอ้ย แล้วแอสลี่ ไปกันเถอะ ดีละวิธีจัดการ ไปกันต่อเลย นี่มีของเพียบ เอ๊ะ อีซ่า เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือไอ้เวตไลนี่ไงเอ้ย เอ๊ะ แอสลี่เป็นไรบ้าง โอเคไม่เป็นไรฮะ วิ่ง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  เอ๊ะมาถึงพ่อค้าแล้ว อืม เอ๊ะ
มีสินค้าเข้ามาใหม่ที่คิดว่าเอ็งน่าจะสนใจ
นะฮะ
ยินดีต้อนรับ ไง
โอ้โห
เอ็งอยากจะให้ข้าช่วยยังไง
เดี๋ยวนี่ฮะผมไปเก็บนอกรอบมาแล้วไอ้ เฮกซากอนนะเออไอ้เนี่ย
ข้าเหมาของจากเอ็งได้เกือบจะทุกชิ้น
เดี๋ยวผมขายไอ้นี่เลยดีกว่าเนี่ย ไอ้เนี่ยหน้าไม้ไปเลยขายไปเลยไม่ได้ใช้ แล้วก็ ดอกนี้ด้วย นี่ขายไปเลยฮะไม่ใช้อยู่แล้ว อ่ะขายไปเลย อืม
เจ้าคนแปลกหน้า โอ้ ข้ายินดีจะจ่ายให้อย่างงาม
<laughs> โอเคต่อไปก็ ดีดู
ถ้าไม่อยากตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะ <laughs> งานมันขั้นเทพซะอย่าง ใครเห็นก็แปลกตา
โอเค
มีของแจ่มๆมากมายมาให้เลือกสรร ไม่รับบัตรเครดิต
อันนี้กระเป๋าดำเนาะผมไปเล่นแบบ
โอ้ยแม่ง
เริ่มใหม่มา
โคตรปวดหลังเลย
การดรอปทรัพยากรดำ
สังขารไม่เคยมีคำว่าปราณี
อืมใช่ซื้อดีไหมอ่ะ เพื่อเพิ่มอัตราการ drop ของทรัพยากรใหญ่ เอ๊ะซื้อมาดีกว่า
โอ้ว่าแล้วว่าเองต้องเลือกอันนั้น <laughs> ทั้งหมดแค่นี้ใช่ไหมโอกาสหน้าก็แวะมา
โอเค ปรับแต่งกระเป๋า นี่ฮะ อยู่ในนี้แล้วก็ ท้ายสุดเลยโอเคฮะ ปึ๊บจัดของเรียง เรียบร้อย อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ฉันต้องการใครสักคนช่วยกำจัดหมาป่าที่เดินเพ่นพ่านอยู่รอบๆหมู่บ้านหาได้มันง่ายมากดูไม่เหมือนหมาป่าธรรมดาเอาชนะภัยคุกคาม ร้ายแรงพื้นที่คฤหาสน์หัวหน้าหมู่บ้าน ของหัวหน้าหมู่บ้านเหรอ จะอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เราพักกันก่อนได้ไหม
โทษทีแต่เราไม่มีเวลาแล้ว
ก็ได้
โอเค ไปกันเลยดีกว่าฮะ ไป นี่
ฮาริแกพูดถูกเรื่องสภาพอากาศ
เอ๊ะ เอ๊ะจังหวะนี้แหละถีบเลย ตายไหมไม่ตายด้วย กันด้วยกัน โอเค อืม เด้งไป โอเคแอสลี่
ถอยไป
อยู่ห่างๆไปนะโอ้
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้โหแม่งเอ้ยไม่นึกว่ามันจะเป็นปรสิตนะเนี่ยไอ้บ้านี่ เฮ้ย อุ้ย แม่งเอ้ยมองไม่เห็น มามามา ขึ้นไปดิ โอ้โห อืม เอาสิงอกไหมไม่งอกอันนี้จัดการกัน โอ้โห มา
ตายสิว่าแล้วเชียว
เอ๊ะ ไอตัวไอ้นี่มาไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเบอร์ห้า
เอาไปกิน
เอ๊ะ ร้อย อีกไหม เอ๊ะอัสลี่
อยู่ใกล้ผมไว้
โอเค
ร้อยละ เฮ้ย เป็นบ้า อืมยังไม่ต้อง นี่มีอะไรไหม นี่ หมาป่า เดี๋ยวพาเอสลี่ไปเอาของก่อนดีกว่า เฮ้ย เอสลี่
มาทางนี้
ได้เลย
ไปครับ โอเค
ผมอยากให้คุณช่วยเปิดมันจากด้านในหน่อย
เห็นคนอยู่ เอ๊ะแอสลี่
ไม่ดีเลยฮะ ผมติดหนี้คุณแล้ว
เอ๊ะ นี่คืออะไรเอ่ย อู้กำไร อะไรหรูหรา เอ๊ะไปกันต่อฮะ ต่อไปกันต่อ
ไม่เอานะ
อืม อืม เอ๊ะ มีอยู่ใช่ไหม อ๋ออ๋ออะไรบัง บ้าเอ้ย ประตูบังเฉย อ๋อปลีชา มา อืมอืมมาจังหวะนี้แหละสูเพล็กอืมเรียบร้อย เอ๊ะอาซีเร็วเข้า เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอเครีโหลดให้พร้อมกัน อ๋อไอ้นี่ไปไม่ได้หรือเปล่าลืม มาทางนี้โอเค เหนื่อยนักหนาวะ โอเคมันจะมีไอตัว มีตัวดักปะ ไม่มีเว้ย แปลกแล้วเนี่ย โอเคโอเคไม่เป็นไรงั้นลงเลย ได้ยินเสียงจริงฮะเอ๊ะอาซิลงมา ไปกันเลย เลยครับไปกันเลยไปกันเลย เฮ้ยมีของปะเนี่ย ของมี drop อะไรใหม่ๆไหม เช็คก่อนดิ เช็คก่อนเช็คก่อน โอเคไม่มี ฝั่งนู้นน่ะ งกของอยู่ โอ้ยมันเห็นแล้ว โอเคไม่มีอะไร เดี๋ยวเปล่าเลยไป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  แล้วแอสลี่ reload ให้พร้อม เอ๊ะ นี่เลย เอ๊ะเปิดฮะ เร็วเข้าเร็วเข้า เอ๊ะแอสลี่มาแล้ว
ให้ตายสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ย่องไว้ย่องไว้ stealth ฮะ stealth stealth เอ๊ะอืม ทีเดียวตายเอาเอามาไงเนี่ยอือหือไอ้เวรเลย มา โอ้โหปรสิตงอกเลย ไปก่อนนะ ไปดีกว่า เอ๊ะอัสลี่มานี่ อุ้ยอุ้ย
มากันไม่หยุดสักที
อืม เอ๊ะ ตรงนี้มันตรงนี้ โอ้โหพี่วัวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อุ้ยอือหือโอ้ย โอเคแอสลี่ช่วยเหลือนะ กด control
คุณโอเคไหม
ได้เลย
จังหวะนี้แหละวิ่งยาวๆวิ่ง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  วิ่งเลยครับวิ่ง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  มายังมายัง เดี๋ยวเข้าเอสลี่อุ้ยตายหาแล้ว เอ๊ะเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า <laughs> ทุลักทุเลมาก เฮ้ยจะขันไปทำไมล่ะเฮ้ย โอเค
เฮ้ยทางนี้
โอเค ลูอิสมาช่วยละ เฮ้ย ปิดเลย
เร็ว แก
เฮ้ยฟังนะเรื่องคราวที่แล้วฉัน
เออก็เรื่องนั้นแหละ
เอ้ยดูเหมือนน่าจะเจอตัวซินยอริต้าแล้วนี่
และซินยอริต้าคนนั้นมีชื่อว่า Ashley แล้วนายล่ะ
ผมชื่อลุยส์ หนุ่มเจ้าเสน่ห์
ดี ทุกคนต่างรู้ชื่อกันแล้วงั้นเข้าเรื่องกันเลย แกเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่
เป็นคำถามที่ดีนะแต่น่าเสียดายอะ
ผมมากันแล้ว
ซ่อนเร็ว
ถ้าจะซ่อนแล้วก็ตรงนี้มาช่วยกันหน่อยเร็ว
Ashley เร็วมาทางนี้ เข้าไปเลย
เร็วหนักหนักหนักเร็ว
<laughs> เอาละเตรียมตัวมันกันได้เลยครับทุกคน
เอาละ ได้เวลาเริ่มเกม
โอเค เตรียมตัวมันกันได้เลย เฮ้ยติดติด
มันเจอ เราทั้งคู่แล้ว โอ้อย่าลืมด้วยล่ะพวกมันคือปีศาจทั้งนั้น แต่คงยืดเส้นแล้วนะ
เอ๊ะใส่เลยฮะ
เออช่วยเงียบสักทีจะได้ไหมฉันต้องการสมาธิ
หยอกหยอกนะคาวบอย
เอ๊ะเปิดก่อนมีอะไรไหม มาแล้วมากันแล้ว เอ๊ะผมกลับไปนะเดี๋ยวมาตรงนี้แทน มากันยัง อืม อืมไอ้จุดเนี้ยแคมป์ได้ดีที่สุดแล้วนะฮะ โอเคมากันแล้วไอ้มนุษย์ป้า อ้าวไหนวะ มนุษย์ป้าเวนมาเลยมาแล้วมาแล้วเป็นลุงเหรอเออนี่มนุษย์ป้ามาแล้ว เอ๊ะเฮ้ยปรสิต อือหือมีดพัง อืออืออือ เอ๊ะ ร้อยเฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอ๊ะอ่ะ อือ นี่ไงมา เอ๊ะ
ไปตายซะ
โอเค ลูอิสไม่เป็นไรฮะลูอิสอมตะอยู่แล้ว อ่ะช่วยหน่อยก็ได้ อือ ร้อย ตอบอะไรบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยระเบิดเฮ้ย เฮ้ยอืมเฮ้ย แอลลี่ได้ฮะ โอ้โหแม่ง อืออือ อื อืมอืมอืม เอ๊ะ ตรงนี้ เอ๊ะเรียบร้อย เรื่องฮะ ขออะไรจากลุยเลยได้ไหมที่ยังไม่ขอกระสุนปืนได้นะ เฮ้ยอะไรฮะกระสุนมีเยอะอยู่แล้ว อาเลียสตา มาตาโน เอ๊ะ มากันแล้วเวท ติดคีบ้างเนี่ย ติดคีบ้างไหม ติดคีเฮ้ยตรงนี้มาปะไม่มา เอ๊ะนู้น เก็บเบอร์สามบ้างดีกว่า อืม โบคิวเฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออ เออ เอ๊ะ เฮ้ยอืม เอ้ยอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ยปรสิต เรียบไป โอ้โหกี่ตัวมาเนี่ย เดี๋ยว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  อืม เอ้ย นี่ไง นี่
ไม่เอานะ
โอ้นะ อืมเรียบร้อยแตก อันนี้อะไรเนี่ย อู้ ปรสิตอีกแล้วเหรอบ้าเอ้ย ปรสิต โอเคขาไปเทมอะไรได้ปะบ้าเอ้ยขาไม่ได้เลย เอองั้นเอาไรเฟิลเลยกัน ไรเฟิลหมด เฮ้ยมาข้างบนเหรอ ไม่นะ อ๋อได้เลยต้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไป โอเคตรงนู้นปาระเบิดไป
ฉันมีของมาให้
เรียง เอ้ย reload กัน เอาละอย่าลกอย่าลกเราเอ้ยไป เฮ้ยปรสิต
รู้นะว่าต้องทำยังไง
แน่นอน
เอ๊ะไป ตอนนี้แหละ ไอ้เต้
ช่วยหน่อย
โอ้โหมันขึ้นมาด้านบนแล้วมันเอาบันไดมาด้วย
ช่วยหน่อย
แป๊บนึง ไอ้บ้านี่อย่ามาเกะกะโอ้ยแม่งเกะกะเว้ย เอ๊ะ
เอาล่ะนี่เยี่ยมเลย
โอเคจุกจุกจุก จุกครับจุกเย้ย ไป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 
ฉันรออยู่นะพ่อฮีโร่
โอ้ฮีโร่
นายเอาอยู่ มาช่วยตรงนี้
แน่นอน
ทำอะไรสักอย่างได้ไหม
ให้ตายสิ
นี่ โอเคช่วยละ ไม่ต้องบ่นละไอ้ลูอิส มีปะ นี่ไงเออถีบอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยกระ
บ้าเอ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก เยอะมากเลย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้ยมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ
มากันไม่หยุดสักที
เอ้ย เอาสักทีไอ้นี่
ลองปีนนี่ดู
อุ้ยบ้าเฮ้ยแพรรี่ไม่ทันมันแพรรี่ไม่ทัน แม่งจังหวะนรกมาก โอ้โหพ่อมันมาแล้ว
ดูสิไอตัวใหญ่แวะมาแล้วล่ะ
ไอตัวใหญ่มันแวะมาแล้ว
ตอนนี้ฉันยุ่งนิดหน่อย
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าคิดว่าเราเสียมารยาทให้บริการด้วยรอยยิ้มหน่อยดีไหมฮะ
โอ้โหพูดได้ดีจัง
แต่ฉันว่าลูกปืนก็บริการได้ดีเหมือนกัน
มากันยังไงตัวพ่อมันอะ เอ้ยไป
นายเอาอยู่
นี่
โทษทีนะ
เอาให้หมดอืมโอ้โหโดนตัวเองด้วยไอ้บ้า เฮ้ย
มีสมาธิหน่อย
แม่งเฮ้ยจังหวะนรกเวียนโอเค ใช้เอ่อ ไอ้นี่เลย เอ๊ะแล้วกันนะ อุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะเอานี่ไปเลย
ฉันมีของมาให้
นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย
อืม โทษทีนะเพื่อนเออ
ให้ตายสิ
อ่ะตายไหมไม่ตาย อาดไปเลย
ไม่เอานะ
ตายยังตายแล้ว
ลีออน ทางนี้เราเข้า
ฮู้ ไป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  เอาละ ยิง เรียบร้อย โคตรมัน
อ่าอ่า อ่า อ่า
เหนื่อยมาก
โอ้ย อ่า อ่า
แอชลีย์
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
แอชลีย์ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่คุณไอเป็นเลือด
นายอยากจะบอกอะไร
อาการไอกับเลือดที่ออกมามันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า พลาก้า โอเค ชาวบ้านพวกนั้น นายเจอแล้วใช่ไหม มีสิ่งหนึ่งในตัวนายและพวกนั้น คือสิ่งเดียวกันที่ทำให้กลายเป็นแบบนั้น และนี่อาการที่พวกนายกำลังเผชิญอยู่ มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
ฉันไม่อยากกลายเป็นแบบพวกนั้นนะ
แต่พวกนายยังโชคดีอยู่ จากที่เห็นพวกนายยังอยู่ในขั้นแรกของพลาก้า ยังพอมีทางที่จะเอาออกด้วยขั้นตอนการผ่าตัด พวกนายต้องรู้แค่วิธีการและใช้ อุปกรณ์ที่เหมาะสม
เดี๋ยวนะนายก็ด้วย
ไม่ต้องห่วงเห็นไหมฉันมีแผน แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉัน
อ๋อเจแอสลีบัก
อืม
แลมเป็ดเราเป็นหุ้นส่วนกันละ
นั่นนายกำลังจะไป
อย่าเพิ่งถามเยอะไม่มีเวลาตอบแล้ว
ช่วยเราทำไม
เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกดีไงรู้แค่นั้นก็พอแล้วนะ เดี๋ยวฉันติดต่อกลับไป
อิสภาคนี้บทเด่นขึ้นเยอะเลยฮะ โอเคจบ mission จ้าวู้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับก็ตามนั้นแหละฮะถ้าจบ mission นี่ก็จะจบหนึ่งคลิปนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเราสาวกผีชีวะทั้งหลายบ๊ายบายจ้า